เรามาเลว่าสัตว์ประเภทใดบางที่สามารถที่จะทำกุรบันได้ นะทั้งที่ว่าเราก็รู้อยู่นั่นแหละนะว่าที่ทำกันอยู่ทุกปี แต่ว่าซ้ำ สักที่ก็ลาวเลยนะซ้ำสักที่ก็ลาว นะอันหนึ่งสัตว์ที่โซที่สามารถที่จะทำกุรบันได้นั้นก็คือ จำเพาะบีนาตังอันอามเขาเรียกว่า
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد นะก่อนที่จะฟัง นะหนังสือก็เราฟังเรื่องราวของเรื่องกุรบันลาวนะเป็นตอนๆไป เพราะว่าในๆก็ นะนี่ก็ขึ้น ซุนเกตนะ เดือนเรื่อยๆเลยนะที่เราจะทำกุรบันนะ กาวันนี้นี่ เรามาเลว่าสัตว์ประเภทใดบางที่สามารถที่จะทำกุรบันได้ นะทั้งที่ว่าเราก็รู้อยู่นั่นแหละนะว่าที่ทำกันอยู่ทุกปี แต่ว่าซ้ำ สักที่ก็ลาวเลยนะซ้ำสักที่ก็ลาว นะอันหนึ่งสัตว์ที่โซที่สามารถที่จะทำกุรบันได้นั้นก็คือ จำเพาะบีนาตังอันอามเขาเรียกว่า อะไรล่ะบีนาตังสัตว์อันอามก็คือสัตว์เสเท้า นะซึ่งถูกจำกัดอยู่มีหนึ่งมันก็คืออูฐ นะนี่บันโรมาเลยนะทำกับอูฐ สองหัว นะสามมันควาย เสเพ ห้าเก ตามนั้นเลย นะอูฐหัว ควายเพ นะเลยกะเก แล้วหัวลาวควายลาวนี่ต้องเป็นหัวบานควายบานอันนึงหัวป่านี่เปล่านะทำไม่ได้ สัตว์อื่นๆนะก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ซึ่งในมัซฮับชาฟียะห์ที่เรายึดถือเนี่ยอาศัยดาลีลจาก หนึ่งมันประมาณอัลลอฮุวะลิกุลลิอุมมะติงญะอันนามังซะกัลลิยัซกุรุสมัลลอฮิอะลามารอซากอฮุมมิมบาฮีมาตินอันอาม ในซูเราะตุลฮัจญ์อายะห์ที่ 34นะก็คือความหมายสำหรับทุกๆประชาชาติอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเราได้กำหนดอิบาดัตหรือสถานที่ทำพิธีกรรมเพื่อพวกเขาจักได้กล่าวพระนามของอัลลอฮฺต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขา ก็คือสัตว์เสเทานามิมบาฮีมาตินอันอาม อันคือสัตว์ที่เราจะมาทำพิธีกรรมนั่น อย่าลืมว่ากุรบันนี่ก็คือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหนึ่งที่อิสลามสนับสนุนที่อิสลามได้รณรงค์ ไม่ใช่สัตว์ธรรมดาปกตินะเล่งไงวะ นะก็คือก็เรียกว่าสัตว์กุรบัน นะเลขาดาเลนที่สองคือได้มาจากหลักการกิยัส นะหลักการเปรียบเทียบ ซึ่งสัตว์ที่จะทำกุรบันได้นี้อุลามะเขาไปกิยัสเปรียบเทียบกับสัตว์ที่ต้องจ่ายซะกาตนั่นเอง สัตว์ที่จะต้องจ่ายซะกาตมีอูฐมีแพะมีแกะมีวัวมีควายเพราะนั้นสัตว์ที่สามารถที่จะทำกุรบันได้ ก็คือสัตว์นั่นแหละนะสัตว์เดียวกัน นะอันนึงทำกุรบันกับเป็ดกับไก่เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นนะทราบว่าบ่เราได้ยินอยู่มังกันถึงว่าเอาเป็ดเอาไก่มาทำกุรบันนี่นะค่อยว่าไปประเด็นต่างๆเนาะ ถึงมาเล่อายุของสัตว์ที่นั่น หนึ่งแกะนี่สามารถทำกุรบันได้นั่นนะเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองแกทำกุรบันกับกีบัสเนี่ยสองตัวนะซึ่งมีเขาทั้งโคที่ว่านั่นแหละ นะทำโดยแกะ เสร็จแล้วแกะที่จะสามารถทำกุรบันได้อายุต้อง1 ปีบริบูรณ์อย่างเก่าทรง หันจะโปแกะนั่น ทำได้เลย นะทำได้เลย1 ปีบริบูรณ์นะแต่ว่าแกนั้นถ้าทำได้ก็คือส่วนเดียวคนเดียวหรอกเลยนะแต่ตาหัวเหมือนโบเราทำนี่ได้เลยนะเราหุ่นกัน7 คน นะไอ้หัวนี่ เราเห็นบางคนว่าเบอร์มาเอามาเร็วส่วนหนึ่ง จาก7พอส่วนหนึ่งอันมาหุ่นกับเราลาวอ่ะ3 คนนะ4 คนมาหุ่นกันที่บ้านคนละ500คนละพันคนละ นะเพราะฉะนั้นใน7 ส่วนนั้นเมื่อเราเอามาส่วนหนึ่งแล้วนั้น นะเราอีเก็บเบี้ยแล้วเราอีเฉลี่ยหารเป็นกองอีมาหุ่นกันลาวนั้นเราทำ3 ส่วน4 ส่วนลาวไอ้นี่ไม่ได้เลยนั่น นะ ไม่ได้เลยนั่น แต่ที่ได้นั้นพันดี พอมาทำปั๊บนะมากับก็เบียร์อะไรซ่ามึงไม่รวมทำบุญมั้งนะคุยก็สัก500นี่ แสดงว่าที่โลกให้กับเรา500นั้นไม่ใช่ว่าโลกนั้นมาหุ้น ส่วนหนึ่งกันในส่วนของเรานี่ไม่ใช่นั้น ปล่อยทำบุญนี่นะคือเบียร์นี้เราให้มา คนนัวเอาเบียร์นี้ฉันให้กันแสดงว่าเมื่อต่างคนต่างให้ส่วนหนึ่ง4,000นั้นก็คือเท่ากับเป็นของเจ้าเดียว พอเข้าใจแล้วนะประเด็นนี้เพราะว่ามี พี่น้องชาวบ้านหลายคนเลยเคยสงสัยว่าเบอร์เห็นเบอร์บัวโรนี่คุณ500 500 500 5เนี่ย ได้มาเสีย5คน เสร็จแล้วก็ไปเอาของก็ส่วนหนึ่งจาก7นะ ตรงนี้มัน ขับข่ายขับค่าอยู่ฮิตหนึ่งนะ เดี๋ยวว่า5กันนั้นก็ นะก็เบียร์ทำกุดบันแต่เดี๋ยวนี้มาก็จานไม่หาเลยซึ่งเขาว่าหุ่นไม่ได้ไม่ใช่นะโรไห้ก็พ้นนี่ ก็ยังอยู่2,000คาดอยู่2,000เลยสมมติว่านะอีเศร้าตกง่าย500บ่าวตกง่าย500นี่ให้มานี่เอาตะนะไม่ใช่จานไปหุ่นทำกุดบันโนไม่ใช่ พอให้มาปั๊บแสดงว่ามาไปเอาก็ส่วนหนึ่งจาก7ถึงที่นั่นเวลามาเนียดอันกามาเนียดว่านี่แหละส่วนหนึ่งนี่แหละเป็นกุรบันของฉันนี่พลบุญกุรบันนี่ให้ตัวฉันเลยก็ให้เศร้ากันให้บ่าวกันอันคือเหลียวเตะเลย หม่ำกันเนียดอายเนียดอายเนียดอายคนนั้นคนนั้นคนนั้น นะ พอที่จะเข้าใจนะ เพราะนั้นแกนี่อายุ1 ปีบริบูรณ์อย่างเข้าปีที่สองนะ ต้องบริบูรณ์จริงๆคือ1 ปีครบเต็มจริงๆแล้วอย่างเข้าปีที่สอง หรือว่าแกเนี่ยพลัดฟัน คนเลี้ยงแกะไม่สังเกตเลยนะ มันพลัดฟันเหมือนกัน แกนี่พลัดฟันนี่สามารถที่จะทำกุรบันได้ทำเกกะได้เลย แกที่พลัดฟันนี่คือโดยมีเงื่อนไขว่าอายุของแกต้อง6 เดือนขึ้นไป นะเล่นว่าแกอายุ5 เดือนเราไปเลยฟันลุดเสียเลยมันฟัดฟันเลยวันนี้ที่มาทำกุรบันอันนี้ไม่ได้ นะ แกนี่หนึ่งมัน ต้องได้อายุ1 ปีบริบูรณ์เต็มอย่างเก่าสอง หรือแกนี่อายุ6 เดือนขึ้นไปพร้อมกับพลัดฟันแล้ว นะนี่ก็สามารถที่จะ ทำได้ นะ เรื่องพลัดฟันนี้สักซีหนึ่งก็คือได้การเลยนะไม่ต้องว่าต้องพลัดไอ้ไล่ซีแบบนี้ไม่ใช่ สองมันเพ ห้าเพนี่ไม่เหมือนกับแกะลาวนั่น ถ้าใครที่ทำกุรบันกับเพนี่อายุของเพจะต้องได้2 ปีบริบูรณ์ อย่างเก่าซ้ำ นะ ถ้าทำกับเพนั่นเพต้องอายุ2 ปีเต็มอย่างเก่าซ้ำ นั่นเพ เอาเสร็จแล้วสามหัวหรือควายเนี่ย นี่เราฟังเลยดีนะผมเรากันนะเรา ส่วนมากก็เราว่าแล้วผู้ชายก็ห้านู่นเลยนะแต่ทำผู้รู้แล้วความรู้เรารู้ไว้ก็ไม่ผิดนะปัตตาผู้ชายมันอิลงเราก็ได้บอกได้ หัวหรือควายนี่อายุต้อง2 ปีบริบูรณ์อย่างเข้าปีที่3ต้อง2 ปีเต็มนั่นคือมาตรฐานที่ฟุกฮะก็บอกไว้ อันหนึ่งพลัดฟันหัวพลัดฟันที่พวกเราเขาเล่งกันนั่นนะไอ้นั่นเขาเรียกว่าเขาไม้ไว้ดอก นะคือคนแก่คนเตเรกโบเลี้ยงหัวเขาไม้กันไว้ว่า อีท้าว่าหัวมันพลัดฟันแล้วนี่ก็ มัน2 ปีครบเลยแล้วนะ2 ปีครบ แต่ถ้าเผอิญว่าหัวนี่พลัดฟันเร็วก็จริงแต่อายุไม่ได้2 ปีบริบูรณ์อย่างข่าวซ้ำที่ก็ถือว่า ใช้ไม่ได้ เพราะนั้นหัวนี่ตรงคำหนึ่งลัก2 ปีบริบูรณ์เต็ม นะนี่ตรงนี้เรามาแต่งความเข้าใจสะอิดบางคนนี่อีหัวได้2 ปีบริบูรณ์แล้ว2 ปีเลื่อแล้วฟันไม่พลัดที่ฉันไม่อันทำกุรบันเลยนะซากลัวว่ามันอีไม่โซซากลัวว่า บุญนั้นอีกินเนื้อเสียปลบเหลาดอกนะไม่ได้บุญกุรบัน นะ เพราะนั้นหัวนี้ควายนี้ตรง2 ปีเต็มบริบูรณ์ อย่างข่าวสามที่นั่นแหละพลัดฟันไม่พลัดฟันนี่ไม่เกี่ยว นะ เนี่ยไปยึดติดอยู่ว่าอีต้องให้พัดฟันเร็วเดี๋ยวถึงทำได้ถ้าไม่พัดฟันทำไม่ได้อันนี้ก็เรียกเป็นความเข้าใจเถ กลาดเคลื่อนจากโคเต็ดจริงอยู่นิดนึงนะเราแต่งตรงนั้นเลย บางคนเบอร์เลี้ยงมาเองนะลูกโขกนี่เรารู้แล้วนะหัวเราเกิด นะ ทำสมมติกำมังแล้วมันก็คงบัวนะไม่เห็นเนาะสีชมพู <laughs> นี่เมนี้คือตัวผู้หาเกิดวันที่เท่านั้นบันทึกเอาไว้ห้าเมนูเกิดลาวแหละหาบันทึกเอาไว้ ถามว่าเนี่ยเวลามันง่ายตอนที่ว่าจีทำกุดบันเนี่ยแหละพอคนมาซื้อปั๊บเนี่ย ต้นเล่ตอนนี้ นี่อาจารย์บันทึกไว้แล้ว เกิดวันที่เท่านั้นเท่านั้น2 ปีบริบูรณ์เต็มอย่างเข้าปีที่3นะและสำหรับอูละอูนี่อายุ5 ปีเต็ม5 ปีบริบูรณ์อย่างเข้าปีที่6นะไอ้นี่เรา นะไม่ค่อยได้ทำเลย เพราะนั้นสัตว์ทั้งหมดที่ทำกุรบันได้ซอนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ก็ทำได้ นะ ไม่ว่าสัตว์จะเป็นตัวเมียก็ทำได้ ไม่ว่าสัตว์จะเป็นกระเทยก็ทำได้นะกุ้งสาไอ้ยังมันกันโนสัตว์กระเทยนี่ก็คือสัตว์นั้นเกิดมาสมมติว่ามีอวัยวะเพศต่างของผู้ชายขยังของผู้นั้นนะและมีอวัยวะเพศนะของเมียขยังนั่นสัตว์กระเทยก็ทำได้ นะ <laughs> นะไม่รู้มันยังไม่นะ แต่ว่ามนุษย์เรานี่คนนี่มีแล้วนะเกิดมาปั๊บเนี่ย นะมีทั้งสองเครื่องก็เรียกว่า ทำได้ที่ แต่ทางนั้นและทางนี้สัตว์ตัวผู้นั้นจะมีความอับดลประเสริฐเลิศเลือว่าสัตว์ตัวเมียนะพนันเลย ไอ้นี่พูดถึงว่าได้ไม่ได้นั่นนะแต่ถ้าหากว่าเราถามว่าแล้วที่อับดลมันที่ผลบุญมากนั้น นะกะห้าสัตว์ตัวผู้เลยฮะ แต่ถ้าห้าไม่ได้แล้วตัวผู้นี่เราจีทำเลยปีหนึ่งไม่ความอย่าให้วางเว้น ยังตัวเมียลูกสาวสวยอยู่ตัวพี่อุ้ยหาทำและไม่ผือ นะก็ได้ นะ เดี๋ยว คือเราไม่เคยทำกันนะเดี๋ยวทราบกลัวเราเข้าใจว่า หัวเมียเคยมันจะทำกุดบันละนะปะนั่นเลย ทำได้นะ แต่ถ้าที่อับดลนะตัวผู้นี้อับดลว่า ดอทั้งหมดนี้ถูกระบุกล่าวในกีตาบนบีเยเรมียลันโคเตบนอเลมเทเซนอนาเท331ถึง332อันเรื่องอายุนะของหัวกุดบัน ก็ชัดเลยนะเราฟังชัดเลยนะว่าหัวนั้นจำสักที่ก็ลาว่า2 ปีเต็มนี้ได้เลย นะอย่าไปยึดติดอยู่กับพลัดฟันหรือไม่พลัดฟัน นะบางทีเสียงก็ว่าเบื่อเอาครีมไปหลักโต๊ะก็ยังไม่เยอะนะเคบที่กายหัวพลัดฟันว่ะนะเคบทำราคา เอาครีมไปคีบตกให้รุดสักโดนหนึ่งตึก พอบัวเราไปเลยปั๊บหานี่ถ้าบังว่าหัวพัดฟันเร็วนี่นะเนี่ย นั่นต้องเซิร์ฟที่อายุให้แน่นะ วัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน